ไม้เด็ดวิกสามเปิดกล่องละครหลังข่าวยังไงก็เปรี้ยง ต้อนรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในที่สุดก็เคาะลงจอแบบไม่เลื่อนกันแล้ว กับละครหลังข่าวของทางวิกสามพระรามสี่ ซึ่งก่อนหน้าทั้งเรื่องที่สุดของหัวใจ เพราะรัก สะใภ้สายสตรอง ถือว่าทำผลงานออกมาได้ดี ว่าแต่โปรแกรมล็อตใหม่ที่จะลงจอมีเรื่องไหนกันบ้างตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่เรื่องแรก หมอหลวง ที่จะพาคุณไปเปิดโรงหมอรักษาเยียวยาหัวใจให้เบิกบาน กับการพบกันอีกครั้งของมาริโอเมาเลอร์ และนางเอกว่าที่เจ้าสาวคนสวยอย่างคิมเบอร์ลี่ หลังจากสร้างความประทับใจมาแล้วในทองเอกหมอยาท่าฉลง ต่อกันที่ละครดราม่าที่ทุกคนรอคอย ใต้เงาตะวัน คว้าคู่พระนางเคมีใหม่อย่างหมากปริน ประชันบทบาทนางเอกสุดฮอตโบเมลดาเป็นครั้งแรก บอกเลยว่าเป็นผลงานอีกเรื่องที่สนุก ปิดท้ายด้วยละครบูเมื่อสายใยรักสายสัมพันธ์ ความทรงจำและความแค้นกำลังจะเกิดขึ้น กับเรื่องเลือดเจ้าพระยา ที่ครั้งนี้นำมารีเมคใหม่อีกครั้ง แต่ความสนุกยังคงจัดเต็มอย่างแน่นอน นำแสดงโดยบูมสุภาพรและเด่นคุณงามเนตร พร้อมนักแสดงอีกมากมาย